ซอฟไม้ขูดหน้าหนูแล้วค่ะพี่
อ๋อขอโทษ สวัสดีค่ะซานเองค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พี่ซานจะมาเล่นเกมปิดตาแต่งหน้า
ปิดตาแต่งหน้า
แล้วก็มีเพื่อนรับเชิญนะคะจากช่อง
babymojiko ค่ะ สวัสดีค่ะ นึกว่าจะไม่แนะนำซะแล้วเห็นแบบพูดรัวๆคนเดียว
โน ค่ะ แล้วก็นี่อย่าลืมเนี่ย ช่องนี้กด อย่าลืมกด อย่าลืมกด
ติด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 
เรามาเริ่มเกมกันเลยดีกว่า
วิธีการเล่นคือยังไงอะพี่
ปิดตา แล้วก็แต่งหน้าโมพี่ซานแต่งหน้าเก่งมากค่ะ
โมเป็น makeup artist นะ
โอ้เก่งกว่า น้องๆก็รู้ดี เวลาพี่ซานพูดคำนี้มันจะเป็นยังไง
มั่นใจขนาดไหนคะ มั่นใจ
มั่นใจค่ะ100 เต็ม 10ค่ะ
100 เต็ม 10เลย เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าจะ10 เต็ม 100หรือเปล่า ปิดตานะ
โอเค
อยากได้แบบมองเห็นหรือมองไม่เห็น
เอาเกือบจะเห็นแล้วกันค่ะ โอ้โหไอ้นี้เรียกว่าทึบสนิท โอเค ไม่เห็นแล้วนะ รู้สึกคันไม้คันมือ โอเค โอ้โห
นี่เป็นการแต่งหน้าให้คนอื่นครั้งแรกเลยปะ
ใช่ พี่ซานแต่งหน้าเก่งมาก
ใช่
ก็เลยแต่งให้น้องโมครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรกและคนแรกวะเนี่ย
ก็เกือบจะใช่ มีไปแต่งหน้าผู้ชายคนนึงมาค่ะ ต้องติดตามในชแนลพี่ซาน
แต่ว่าแต่งหน้าผู้หญิงนี่ก็คือ
คนแรกเลยค่ะ ในโลกเลยค่ะ
รู้สึก
ถึงพลังบางอย่าง
เป็นเกลียดมาก
เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า
เย่ หาเจอไหมหาเจอไหมหาอะไรอ่ะ
นี่ลิปสติกค่ะ เดาว่าน่าจะเป็นสีชมพูแดงๆ
ปากค่ะปากค่ะ
<laughs> แปลว่ามันไม่ใช่ ฝากเก็บหน่อยค่ะกลัวทรัพย์สินเสียหายนี่อะไรอ่ะนี่แน่เขียนคิ้วชัวร์
เดี๋ยวเขียนคิ้วโอเค
ใช่
เขียนคิ้วคิ้วตรงตรง soft soft ไม้ขูดหน้าหนูแล้วค่ะพี่
เจ็บไหมอ่ะเลือดไหลไหมเนี่ย
พี่เขียนคิ้ว สวยอ่ะนี่คิ้วสีอะไรคะเนี่ย
เอ้ยดำน้ำตาลเข้ม เพราะว่าน้ำตาลเข้มจะได้เหมาะกับผมน้องโมที่เป็นสีดำ
โอ้โห ทาคิ้วโอ้ยเป็นการเขียนคิ้วที่ expert ที่สุดเท่าที่เคยเจอมา
นี่ปัดแก้มได้ใช่ไหมไอ้นี่แป้งปัดแก้มใช่ไหมโมปัดแก้มขอเป็น หาย หายอย่านี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ นี่แน่ น้องโมต้องทำใจเลยเหรอแปลว่าสีนี้มันสวยมาก
สวย ทำได้ดีค่ะ
ทำได้ดี นี่นี่นี่ อีกนิดดีกว่า ขอโทษขอโทษอยู่นี่
รู้สึกสีเข้าจมูก
จริงเหรอโอเคเสร็จแล้วจากนั้น
ยังไม่ได้ไฮไลท์ดัง
ไฮไลท์ดั้งปกติดั้งแบบสว่างสว่างหน่อยเนาะ
ใช่ดังมันต้องสว่าง อะไรเหรอ <laughs> ทำไมอ่ะพี่ซานทำอะไรผิด
พี่หาหน้าหนูเจอเปล่าพี่จิ้มเลยจิ้มเลย
จิ้มเลยเหรอนี่แน่ เอาใหม่เอาใหม่ หาอ้าวเจอแล้ว ยังไม่เข้ม
ยังไม่เข้มอีกเหรอ
แปลว่ายังไม่เข้มอ่ะ
เข้มแล้วมั้ง
โอเค อยากเห็นแล้วว่าเปิดได้ยังโอเคเปิดแล้วนะ โอ้ เฮ้ยยังมีความน่ารักอยู่เฮ้ยทำไมแก้มสีเนี่
ออกหากินร่าเริงแจ่มใส
ย แก้มสีฟ้า
ไหนขอดูหน่อยได้ไหมอยากเห็นมากเลย
เฮ้ยใช้ได้
ดูแล้วนะ
เอาเลย1 2พอใจไหมคะ
อุ้ยนี่มีการไล่สีจากสีน้ำเงินเป็นสีเขียวด้วยนะ
อ๋อ มี step มี step
มีการเชื่อมคิ้วให้ชนกันเออรู้สึกสวยดีนะพี่รู้สึกว่า
เฮ้ยไอ้นี่คือคิ้วเหรอ
รู้สึกเหมือนว่าตัวเองเป็นผีที่ตายแล้ว
<laughs> ให้กี่คะแนนนี่คะ
จากตอนแรกนะคะที่คิดไว้ว่าจะให้พี่ซาน0 คะแนนตอนนี้โมพอพี่ซานแต่งเสร็จแล้วโมคิดว่าโมจะให้พี่ซานติดลบ <laughs> แต่ก็สวยดีนะ
โอเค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 
สิ่งที่เพื่อนๆเห็นบนหน้าโมเนี่ยมันไม่ใช่วิธีการแต่งหน้าที่ถูกต้องนะคะวิธีการแต่งหน้าที่ถูกต้องเนี่ยต้องไปดูในช่อง babymojiko เคยดูป่ะเนี่ยเคยดูเปล่า
ศึกษาอยู่
ศึกษาอยู่กดเลยนะคะดูคลิปต่อไปโมแต่งหน้าปิดตาแต่งหน้าพี่ซานด้วย
อยากรู้ว่าใครทำออกมาได้ดีกว่ากันก็ไปดูเลยค่ะ
ไปดูเล ยฝั่งนี้นี่
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ไปดูเลย
เย่อย่าลืมกดติดตามช่อง babymojiko กับ Sunbeary เลยนะคะ
กิ๊ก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 แล้วก็ไปดู
แล้วก็ไปดูตรงนู้นเลยค่ะ
ตึมตึมตึม
สัมผัสได้ถึงความสวยงาม
โมก็สัมผัสได้ถึงความสวยงาม
ก็เริ่มขำมาก เราเริ่มอยากดูกระจกมาก
พี่กามันสวยไหมอะ
โอ๊ยลงเบ้าตา
ขอโทษโมมองไม่เห็นจริงๆ